ผมหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งมาเล่นเกม Free Fire ครั้งแรกนะแล้วยังไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี่ยเขาแจกของฟรีอะไรกันบ้างแล้วก็กิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่นะส่วนผู้เล่นเก่านะฮะก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับอยากรู้แล้วด้วยเลยครับว่ากิจกรรมเป็นไงครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบนะ intro มา
That they got a lot, forget that though. You got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at
ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก เมษายนกล่องสัตว์โลกน่ารักกิจกรรมนี้ก็เป็นการสุ่มเป็นกล่องสุ่มโทเค็นมีการันตีถาวรด้วยแล้วก็ดวงซวยเนี่ยได้ทั้งโทเค็นไปแลกของหรือว่าดวงดีก็ได้แฟชั่นถาวรไปเลยนี่ฮะราคากล่องก็อยู่ที่ ยี่สิบ เพชรหรือ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ ผมก็ทำการสุ่มไปเรียบร้อยแล้วผมมีกล่องอยู่ สามสี่ กล่องบางที่เป็นกล่องเศษนะครับแล้วก็สุ่มได้โทเค็นเจ็ดสิบโทเค็นมาแลกรองเท้าตัวนี้ซึ่งผมรู้นะว่ารองเท้าตัวนี้ผมมีแล้วแต่ว่าผมก็ก็ยังแลกมาอยู่ก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะทุกคน เอาละฮะ ตัดเข้าสู่กิจกรรมสำหรับผู้เล่นใหม่ย้ำว่าคลิปนี้สำหรับผู้เล่นใหม่โดยตรงเลยกิจกรรมภารกิจพิชิตเลเวล ตั้งแต่วันที่สามสิบ มีนา ฮะ ใช่ไหม มีนาคมนะฮะถึงสามสิบมีนาหกหก นะครับก็คือวันนี้น่าจะวันสุดท้ายมั้งนะครับเออวันนี้วันสุดท้ายพอดีใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันภารกิจพิชิตเลเวลเลือก skin ให้ถูกเลือกถูกปุ๊บก็รับของไปเลย วิธีการเล่นมันจะเป็นการเลือก skill ให้ถูกจะได้รับของรางวัลไปอันนี้เขาจะ guideline ให้เราว่าเราควรเลือก skill ตัวไหนนี่เห็นไหมเขาก็จะติ๊กให้เราว่าเราก็ต้องเลือก skill นี้แล้วเราก็กดใช้ skill นี้ค้นหาศัตรูนี่เห็นไหมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นขั้น basic basic เขาสอนเราเล่นเฉยๆเมื่อเราเล่นจบเราจะได้รับตัวละครเช่าแล้วก็ตั๋ว Gold Royal มาเลเวลสองก็สอนเล่นเหมือนกัน สอนเล่นอยู่ประมาณเลเวลหนึ่งเลเวลสองส่วนเลเวลที่สามถึงเจ็ดถึงแปดเนี่ยเขาจะให้เราเล่นเองทั้งหมดเลยผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้ถ้าเกิดผู้เล่นเก่าไม่รู้ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปลองทำตามกันได้อ่ะนี่เห็นไหมครับผมก็ได้ตัวละครสกายเลอร์ราฟาเอลแล้วก็ตั๋ว Gold Royal เลเวลที่สามเลเวลถัดไปเลือกตามผมเลยนะทุกคนเลือกตามผมได้เลยผมเลือกอะไรทุกคนเลือกตามเลยนะตั้งแต่เลเวลที่สามจนถึงเลเวลสุดท้ายทุกคนเลือกตามผมนะฮะตอนนี้เราเลือกของสเตฟี่ครับแล้วก็จัสตินครับนี่ฮะเราก็ได้รับตัวละครสเตฟี่ตัวละครจัสตินแล้วก็กล่องกล่องผู้เล่นใหม่นะแล้วก็เลเวลที่สี่ครับเลือกตามผมเหมือนเดิม เลเวลที่สี่เนี่ยก็เลือกตามผมเลย เราเลือกอะไรกันบ้างล่ะ เดี๋ยวมาดูกันฮะสี่นะครับผมก็จะเลือก เอ หนึ่ง สอง สี่ แล้วก็โจต้านะครับนี่ฮะกด skill เอ หนึ่ง สอง สี่ ปั๊บก็จะหยุดตำแหน่งการเคลื่อนที่ของศัตรูแล้วก็ทำลายศัตรูกำจัดศัตรูเห็นไหมฮะ เอ หนึ่ง สอง สี่ โจต้าแล้วก็กล่อง level up ต่อไปครับเลเวลที่ห้าเลือกตามผมเหมือนเดิมทุกคน อ่า เดี๋ยวรอให้มันเสร็จก่อน โอเค ทีนี้เราจะเลือกเป็นตัว เอ่อ Dimentree นะครับ ด้านบนนะ ตัวโน้ต เลือกตัวโน้ต แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ ทีวา แล้วก็คาเพล่า Dimentree ทีวา แล้วก็คาเพล่า นะครับ อ่า เรียบร้อย ตัวละครทั้งหมดนี้ได้แค่เช่านะทุกคน ไม่ได้ถาวร ได้แค่เจ็ดวัน แล้วก็เลเวลที่หก เลือกตามผมเหมือนเดิม โอเค กดเริ่ม ไอวอลจะระเบิดแล้ว ทำยังไงดี ปรับหงอคงครับ เลือกหงอคง แล้วก็ลูกูเอต้า แล้วก็แม็กซิม อ่ะ เลือกเลย เห็นไหมฮะ แล้วก็เรียบร้อย ได้รับตัวละครเช่ามา เจ็ดวัน เลเวลที่เจ็ดฮะ เหมือนกัน ซอมบี้กันเหรอ อ่ะ ซอมบี้นี้เราเลือกแค่ skill เดียวก็พอ ก็เลือกทัศยะนี่ครับ skill นี้ก็เอาเคลลี่นะครับ skill กดใช้ทัศยะเคลลี่ แล้วก็ลูน่า แบบนี้ โจมตีมา ชึบ นี่เป็นไงฮะ ก็ได้รับตัวทัศยะแล้วก็ตัวโกรอยัลแล้วก็ตัวละครลูน่ามา แต่ย้ำก่อนนะฮะ ตัวละครพวกนี้เป็นของเช่านะฮะ ให้แค่เช่าแค่เจ็ดวัน ถ้าเราอยากได้ตัวละครจริงๆเนี่ย เราก็ต้องเก็บทอนแล้วก็ไปซื้อ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าของรางวัลเราได้อะไรมาบ้าง ในกล่องของรางวัลนะครับ ก็จะมีกล่อง level up นะครับ ซึ่งเป็นกล่องสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆ แล้วก็ตั๋วโกรอยัลมา อันนี้ผู้เล่นใหม่เนี่ย ควรจะศึกษาไว้ว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีตัวไหนดีบ้าง แล้วเราค่อยตัดสินใจซื้อตัวละครนั้นๆ แต่จริงๆก็ซื้อมาทั้งตัวก็ได้ แล้วค่อยเล่นทีเดียวเลือกเอาก็ได้ แล้วแต่เรา โอ้โห เปิดมาได้ของถาวรสองชิ้นครับ Alpha Fighter แล้วก็ Lady Fighter แจกฟรีถาวรนะฮะในกล่องสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะ แล้วก็มีตัวละครที่เราได้มาเป็นตัวละครเช่านะ แต่ว่าอันนี้ผมได้ตัวละครถาวรมาตั้งนานแล้ว ใครเป็นผู้เล่นใหม่ก็ลองลองไปเล่นกิจกรรมดู หรือผู้เล่นผู้เล่นเก่าก็สามารถเล่นได้นะ ไม่ใช่แค่ผู้เล่นใหม่นะครับ ผู้เล่นเก่าก็ลองไปเล่นกันดูได้ โอเคครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ทีในคลิปหน้าแล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube KTC Gamer วิจิตรไทยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ